อืม เดี๋ยวหาหาที่วางโทรศัพท์ก่อน โอเค ที่วางโทรศัพท์ก่อน อืม โอ้ย วิ่งตะครุบรถ โอ้ยอยู่ในป่าในเขานี่มันหาที่วางโทรศัพท์ยากแฮะ อ่า โอเค ดูเรื่อง สวัสดีปีใหม่ทุกทุกท่านนะครับผมนะ ขอให้ พี่น้องเกษตรกรที่เข้ามารับชมทาง ช่องตามไปเบิ่งของน้าหน่อยครับผมเนาะ ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆตลอดปีหกสี่กันทุกท่านนะครับผมเนาะสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังนะครับผมเนาะ ท่านที่เข้ามารับชมประจำก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับผมสำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับผมนะ พี่น้องเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับผมนะที่ชมทางบ้าน วันนี้เรามาสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังกันนะครับผมนะท่ามกลางบรรยากาศ ร่มรื่นมากดูต้นไม้ของผมข้างหลัง เราอยู่ธรรมชาติตลอดนะครับผมเนาะ เป็นกัน นะครับ วันนี้ เห็นบรรยากาศดีๆเดี๋ยวเขามาพูดคุยทักทายกับพี่น้อง เกษตรกรนะครับผมนะที่เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะที่ชมทางบ้านทุกท่านนะครับผมโอ้โหสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมนะ กล้องมาใหม่เลยลองดูว่าภาพจะชัดขนาดไหนนะครับ ก็ หนึ่งท่านแล้ว <laughs> ต้นไผ่ ลองหาเก้าอี้มานั่งนิดนึงนี่ ได้ไหมลูก โอเคไม่เป็นไรแค่นี้ก่อนลองดูลองดูว่ากล้องชัดขนาดไหนเฉย จะมีจุดคอมเมนต์เข้ามาไหม เดี๋ยวไม่ยังไม่มีนะ โอเค โอเคครับ โอ้ สี่สี่ท่านนะครับผมเนาะ อือหือนะ โอเค เอ๊ะทำไมภาพขึ้นมานะชัดเจนชัดเจนนะครับผมนะ ถือว่าชัดเจนมากนะครับถือว่าชัดเจนมาก โอเคเก้าอี้มาหน่อยอ่า thank you เออไม่ได้ไปข้างนอกวันนี้นั่งชมอยู่นี่แหละ พี่เป็นคนสิงห์บุรีหรือเปล่าครับอ๋อ สุพรรณบุรีครับผมสุพรรณบุรีครับ อยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับผมสิบเอ็ดท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณมากๆนะครับผมนะ วันนี้ ไม่ได้ไปไหนครับนะก็เลยมานั่งอยู่ในสวนนี่แหละ นะใต้ต้นไม้นี่แหละนั่งคุยกันนะครับ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมเนาะพี่น้องที่ชมไปทางบ้านนะครับผมเนาะ ลองดูว่า การไลฟ์สดครั้งแรกในรอบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเนาะ ครั้งแรกเลยนะครับครั้งแรกเลย สดๆเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมเนาะหลายๆท่านอาจจะทำงานทำการอยู่เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะอยู่ก็ได้แล้วก็อาจจะมีงานประจำแต่หลายท่านก็มีงานประจำนะครับผม แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมนะสำหรับ ซับนะครับผมห้าหมื่นผู้ติดตามที่เข้ามากดติดตามให้ทางช่องตามไปเบิ่งนะครับผมต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี จาก เพชรบูรณ์ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ เอฟ ซี จากเพชรบูรณ์นะครับผมเนาะขอบคุณมากๆเลยครับผมทางเราทางเพชรบูรณ์ก็ ติดตามเราเป็นประจำนะครับผมโอ้โหโทรเข้ามาพูดคุยกันเป็นประจำเลยต้องขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ลองดูว่า คลื่นจะชัดเจนขนาดไหน ก็เลยพอมีเวลาก็เลย ลองไลฟ์สดดูนะครับผมเนาะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมนะแต่หลายท่านก็ อาจจะเข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะครับผมนะสำหรับท่านที่เข้ามาชมประจำก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมต้องขอบคุณพี่น้องเกษตรกรเราแล้วก็ท่านผู้ชมที่ชมทางบ้านที่ กด ติดตามให้นะครับผมนะจนมาถึงห้าหมื่นซับนะครับผมนะ ขอบขอบคุณมากๆเลยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะเห็นว่า ทุกวิดีโอที่ทำลงไป มีประโยชน์มีสาระกับท่าน ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะและติดตามผลงานเราทางเพจ Facebook ตามไปเบิ่งได้เลยนะครับผมมีสองช่องทางนะครับผมช่องทางการติดตามของเรา สามารถรับชมกันได้นะครับ สวัสดีทั้งสิบเก้าท่านนะครับผมเนาะ ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยครับ อาจจะอยู่ในช่วงเดินทางกลับ จากต่างจังหวัดหลายๆท่านนะครับผมก็ขอให้ท่านเดินทางโดย สวัสดิภาพโดยปลอดภัยทุกท่าน ที่เราไลฟ์เสร็จเราเข้าไปโหมดเดิมไหม มีโฆษณาเข้ามา
ตั้งแต่ตั้งแต่นั้นอะ
อ๋อ จากมุกดาหารครับสวัสดีครับสวัสดีครับจากมุกดาหารนะครับผมนะจากสระแก้วชัดเจนครับขอบคุณครับจากสระแก้วนะครับผมนะ ราคาแพะเป็นอย่างไรบ้างครับพี่ช่วงนี้ดีครับผมดีราคาก็ ไม่ต่ำกว่าร้อยนะครับต่อหนึ่งกิโลกรัมนะครับผม แพะเราติดตามตลอดครับ เอฟ ซี บึง อ่าแต่ตอนนี้ทำงานอยู่สมุทรปราการปีใหม่ไม่ได้กลับบ้านเลยครับผมปลาวนะครับผมขอบคุณมากเลยครับพี่น้องทางฝั่งสปปลาวนะครับผมเนาะ ขอบคุณมากๆเลยแต่ถ้ามีโอกาสเราก็ต้องขึ้นมาไลฟ์สดกันอ่า อาจจะขึ้นมาบ่อยนะครับผมนะ ก็วันนี้ได้ลองดูว่าจะไลฟ์สดได้ไหมนะครับผมก็ ถือว่าได้นะครับผมถือว่าได้ถือว่าได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี จากสปปลาวนะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับหลายๆท่านก็ อาจจะ ว่างอยู่หรือว่าหลายๆท่านก็ยังทำงานอยู่นะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้ หรือจะโทรเข้ามาพูดคุยถามไถ่กันได้นะครับผมที่เบอร์โทรที่ผมเคยให้ไว้นะครับผมศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้านะครับผมสามารถโทรเข้ามาพูดมาคุยกันได้นะครับผม มีสะดุดนิดหน่อยครับอ๋อต้องขออภัยด้วยนะครับผมบางทีคลื่นอินเทอร์เน็ตจาก จุดที่ผมนั่งไลฟ์สดอยู่อาจจะไกลนะครับผมอาจจะมีคลื่นสนิทสะดุดนิดหน่อยนะครับผมต้องขออภัยด้วย โอ้สุดยอดนะครับผมดีใจด้วยนะครับผมพี่น้องทางมุกดาหารบอกว่า อ่าที่มุกดาหารหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับโอ้โหยินดีด้วยครับผมยินดีด้วยถือว่าได้ราคานะครับผมเยี่ยมเลยนะครับ น่าจะเป็นอ่าแพะขุนไม่เกินยี่สิบกิโลหรือเปล่านะครับผมยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยอ่าพี่น้องที่อยู่โซนต่างจังหวัดนะครับผมนะท่านมี ข่าวข่าวข่าวสารยังไงที่จะมาพูดคุยบอกต่อกันก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมนะเกี่ยวกับ การเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับผมนะเพื่อเป็นประโยชน์และก็เป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมนะ หลายๆท่านก็ยังมองหาอาชีพอยู่ ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับสิบท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะวันนี้นะครับ พี่น้องโซนทาง ภาคเหนือนะครับผมนะที่รับชมอยู่ณตอนนี้นะครับหรือว่าโซนทางภาคอีสานเรา ช่วงหน้าหนาวและจังหวะเนี้ยมันอาจจะมีลมมาพูดพูดคุยบอกต่อกันได้นะครับผมว่าเออแพะ ช่วงฤดูหนาวนี้มันมีเจ็บป่วยไหมเจอลมหนาวแล้วป่วยไหมหรือว่าอาการเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้ เพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรเราที่รับชมอยู่นะครับผมหลายๆท่านอาจจะประสบปัญหาแตกต่างไปนะครับผมหลายๆท่านอาจจะประสบปัญหาแตกต่างกันไป สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับวาสันปลายทางสีเทานะครับผมสวัสดีครับขอบคุณ ขอบคุณมากขอบคุณนะครับผมนะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผมนะทั้งช่องตามไปเบิ่งยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่ท่านที่มารับชมเป็นประจำก็ต้องขอบคุณมากๆด้วยนะครับผมนะ ปีใหม่นี้นะครับผมนะขอให้ทุกท่าน และครอบครัวจงประสบผลสำเร็จคิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนานะครับผมร่ำรวยร่ำรวยกันสุขสุขคนนะครับผมเนาะ หลายท่านก็ขายได้ราคาแล้วครับช่วงนี้แพะนะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม ถามไถ่พูดคุยกันได้นะครับ บรรยากาศร่มรื่นช่วงหน้าหนาว ปลาย ปลายฝนต้นหนาวนะครับผมนะบรรยากาศร่มรื่น มันไม่มันจะไม่จะปลายฝนต้นหนาวมันจะเป็น ปลายหนาวต้นร้อนนะครับ <laughs> พูดผิดนะครับมีฝนตกเป็นเป็นบางพื้นที่นะแต่มันก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับ ราคาแพะขุนเอ่อ ไม่เกินหนึ่งคู่ราคาร้อยหกสิบบาทหนักเท่าไหร่ครับก็ได้ครับโอ้ สุดยอดยินดีด้วยครับ ส่วนโคราชนะครับผมหลายๆท่านก็ ประสบผลสำเร็จนะครับผมเลยโทรมาพูดคุยบอกต่อกันนะครับผมก็เจอเยอะทางโซนทางอุบลนะครับผมอุบลราชธานีก็หลายๆท่านก็ประสบผลสำเร็จกันเยอะนะครับผมนะ ก็มีโอกาสนะครับผมนะโอกาสหน้าเดินทางไปภาคอีสานก็น่าจะ ได้ไปแวะ พี่น้องทางสกลนครนะครับผมโซนฝั่งสกลนครนะครับผมนะอ่านครพนมทางโน้นถ้าท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมและก็โทรมาถามไถ่กันได้นะครับ ช่วงนี้เดินทางค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะครับผมอยู่ที่ช่วงโควิดนะครับ สำหรับสิบแปดท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมลองดูว่า ปีหกสี่นี้สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ผมลองดูว่าภาพจะคมชัดไหมไลฟ์สดได้ไหมลองดูก็โอเคนะครับพอได้นะครับพอได้พอได้พี่น้องที่ชมทางบ้านถ้าดูแล้วว่าเออภาพมันคมชัดเสียงคมชัดดีก็ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เพราะว่า ไม่เหมือนวิดีโอที่เราทำลงไปมันจะตัดต่อได้ตัวนี้มันไลฟ์สดนะครับผม เมื่อไหร่จะไปฟาร์มพี่โจอ่างทองอีกครับอ่าพี่หน่อย ก็เดี๋ยวถือโอกาสไปนะครับผมขอถือโอกาสไปหาเวลาว่างๆเดี๋ยวจะไปหาพี่โจนะครับผมที่โซนอ่างทองนะครับผมไม่นานไม่นานให้พี่โจเขาอ่าปรับปรุงนะครับผมนะถ้ามีอะไรพร้อมพี่โจคงจะ ต้องมีโอกาสต้องไปไปเวียนหาพี่โจอีกรอบหนึ่งนะครับ อยากให้ไปตรงไหนก็บอกมาได้เลยนะครับผมนะอยากให้ไปตรงไหนก็บอกได้เลยบอกเส้นทางเราด้วยถึงจะไปถูกนะครับผมนะหลายๆท่านก็อยากให้ไปเยี่ยมไปชมก็ต้องบอกมานะครับ ถ้าไม่บอกไปไม่ถูกนะครับเส้นทางไปไม่ถูกเพราะว่ายิ่งออกต่างจังหวัดนะโอ้โห วันนั้นไปบน วิ่งเป็นร้อยๆกิโลยังไม่เจอเลยครับ <laughs> ไกลกันมากนะครับไกลกันมากนะครับ หลายๆท่านก็ ติดภารกิจนะครับผมหลายๆท่านก็ติดภารกิจก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ เดี๋ยวจะโอกาสหน้าก็ถือโอกาสไปอีกนะครับ ต้นไผ่ต้นไผ่ นิดนึง ไปบอกพี่มินที่เปิดโฆษณาหรือยัง ถามนิดนึง ว่ามีมีขึ้นมีขึ้นหรือยังบอกเนี้ยนะ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับผมนะสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมกันเป็นประจำนะครับผมนะขอบคุณมากครับสำหรับสิบแปดท่านนะครับตอนนี้ ก็วันนี้ครบ ห้าหมื่น ซับนะครับผมนะ ห้าหมื่น ผู้ติดตามก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับท่านที่เข้ามารับชมและกรุณาอ่า เข้าไปกดติดตามเป็นซับให้นะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะ เป็นไงบ้าง สวัสดีครับพี่หน่อยเอ่อรอบวงนำเด้อครับผมโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากๆครับไทยบ้าน อ่า ไทยบ้านนะครับไทยบ้าน Channel นะครับผมหนึ่งเก้าเก้าสองขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับผมที่เข้ามาพูดคุยกันนะครับผมเนาะไม่ได้เจอกันนานนะครับ ไม่ได้เจอกันนานยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอ้ช่างทองเหรอ <laughs> สวัสดีครับช่างทองขอบคุณมากๆนะสวัสดีปีใหม่ครับผมช่างทองนะสวัสดีปีใหม่ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับผมขอบคุณมากเลยสบายดีครับผมสบายดีป่ะสบายดีครับผมสบายดีครับ นะครับเป็นการไลฟ์สดครั้งแรกที่ นะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมในช่วงปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะ ขอบคุณมากๆเลยครับ ครบ ห้าหมื่น ซับนะครับผมนะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยมาไลฟ์สดพูดคุยกับ พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาเรานี่ครับผมเนาะ ต้นไผ่ได้ถามถามให้พ่อป่ะ ได้ถามให้พ่อป่ะ เอาลองถามพี่มินดูดิ ไม่งั้นพ่อไม่รู้ถามให้ก่อนแล้ว สวัสดีปีใหม่ครับน้าหน่อยสวัสดีครับผมสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ ถามว่า ได้เปิดโฆษณาให้พ่อไหม เป็น <laughs> โอ้โห นะ อืม สวัสดีครับ คุณประยูรสันนะครับผมนะจากอ่าช่างทองนะ
พี่ยิ้มบอกว่าแป๊บหนึ่ง
อ้าวทำไมล่ะ
ไม่รู้
อ๋อไม่ใช่อะไรหรอก มันอยากอยากรู้ว่ามันขึ้นไหมไงพ่อก็อยากรู้นะว่ามันขึ้นไหม ใช้เวลาไป สิบเจ็ดนาทีแล้วนะ เดี๋ยวสักพักก็จะลงแล้ว เข้ามาพูดคุยกับ พี่น้องเรานะครับผมนะ เสียงอะไรเหรอ
ว่างนาทีละค่ะ
อืม โอเค ตอนนี้อยู่ไสครับพี่หน่อยครับอ๋อผมตอนนี้อยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับผมนะอ่าช่างทองอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับ ที่เก่าที่เก่าช่างทองจำต้นไม้ได้ไหม ต้นเดิมต้นเดิม <laughs> ต้นไม้ต้นเดิมนี่แหละนะเมื่อสมัยอ่าปีที่ผ่านมาเรามานั่งไลฟ์สดกันอยู่ตรงนี้นะครับผมต้นเดิมนี่แหละ นะครับ ลอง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 อ่า สวัสดีปีใหม่ครับไอ้หน่อยสวัสดีปีใหม่ครับคุณโอเล่อีสานบ้านทรายมูลนะครับผมสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ลองลองลองไปถามดูที่ว่าขึ้นยัง ผมก็อยู่คลองสิบคือเก่าแล้วครับผม <laughs> โอ้โห ดีครับผมขอบคุณมากที่ไหนก็ไม่เหมือนที่เดิมครับผม เป็นยังไงบ้างงานการงานเยอะนะครับผมเนาะช่างทองนะงานเยอะนะช่วงนี้นะ ผมก็ นี่แหละ แวบๆแวบๆก็มานั่งไลฟ์สดให้ดูนี่แหละ พูดคุยทักทายกันไปนะครับพูดคุยทักทายกันไป ดูดูแล้วน่าจะเป็น ที่เข้ามาน่าจะเป็นเพื่อนๆเราอ่าในกลุ่มเดิมๆนะครับผมเนาะกลุ่มเดิมๆนั่นแหละ ครับผมมาสันช่างทองนะครับผมครับผมนะนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมนะ ยังไงก็ต้องขอบคุณมากนะผมนะ จะลงแล้วทำไงเนี่ย ยังลงไม่ได้เลย ต้องหมุนจอคืนไหม
นะ คือไง
เออสมมติว่าจบ
แล้วจบพอพอบอกเขายังล่ะ
อ่า บอกแล้ว โอกาสหน้าเจอกันใหม่ อ๋อ
ได้ตกลง
ตกลง